ร้อนฝนหนาว ชอบฤดูไหนในมาบยางพร มีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว มีสามฤดูพี่ชอบฤดูไหนที่สุดในมาบยางพรคะ
ในส่วนตัวเป็นคนภาคเหนือเนาะจะชอบแบบ อากาศเย็นชอบฤดูหนาวมากกว่าครับผม
ฤดูหนาวค่ะ
เพราะอะไรคะ ชอบอากาศหนาว
ใช่ค่ะชอบอากาศหนาวค่ะมันไม่ร้อนมันเย็นสบายค่ะ
ชอบฤดูหนาวค่ะ เพราะว่ามัน ไม่ร้อนดี
เพราะชอบฤดูหนาวเพราะมันไม่ร้อนดีนะคะ ร้อนฝนหนาวชอบฤดูไหนในมาบยางพรคะ
ชอบฤดูฝนครับผม
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าทำให้นอนสบายครับผม เวลาฝนตกอย่างนี้ครับก็ทำให้อากาศเย็น เราหลับสบายครับผม
ร้อนฝนหนาวชอบหน้าไหนที่สุดคะ
หน้าหนาวครับ
เพราะอะไรคะ
ผมชอบอากาศเย็นครับ มันมันไม่ร้อนดีครับ
ชอบฤดูร้อนค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่ามันดีกว่าฝนอะขายของไม่ดีเพราะว่าหน้าฝนประมาณนั้น แต่ถ้าถามว่าฝนก็ดีมันก็เย็นอยู่ แต่ถ้า ร้อนมันดีกว่าเพราะได้ขายของ
แล้วคุณล่ะคะ ชอบฤดูไหน Comment มา